สวัสดีครับผมชื่อเอกครับ ประสบการณ์นี้มันเป็นประสบการณ์ที่ผมไม่เคยเชื่อและไม่คิดที่จะเชื่อด้วย แต่แล้วมันก็เกิดขึ้นกับผมจนได้ ผมจึงตั้งชื่อเรื่องของค่ำคืนนี้ว่า วีลแชร์สยองขวัญ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมอายุจะครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ ซึ่งคนไทยเชื่อว่าถ้าลูกหลานใครที่จะครบอายุ ยี่สิบห้า ปี คือวัยเบญจเพส จะเกิดเรื่องร้ายกับชีวิตของผู้ที่ครบอายุจำนวนนี้ บางคนก็พาลูกหลานไปสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา บางคนก็พาลูกหลานไปดูดวง หรือห้ามให้ลูกหลานไปเที่ยว หรือออกจากบ้านในยามวิกาลโดยเด็ดขาด นี่เป็นแค่ความเชื่อซึ่งผมเองไม่เคยเชื่อในเรื่องพวกนี้เลย ผมบอกว่ามันยุคนี้แล้ว เรื่องแบบนี้คงไม่มีแล้วเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ผมก็ใช้ชีวิตตามปกติของวัยรุ่นทั่วไป ทำงานเที่ยว แล้วก็ชอบขับมอเตอร์ไซค์เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว ไม่ว่าใครจะเตือนหรือห้ามผม ผมมักจะไม่ฟัง ทำเป็นหูทวนลม เมื่อใครเตือนมาผมทำเหมือนไม่รู้เรื่อง ทำตัวเฉยๆ บ่ายของวันเสาร์ ผมได้บอกกับเพื่อนร่วมงานว่าวันนี้เป็นวันเกิดของผมจะครบอายุ ยี่สิบห้า ปี ผมเลยชวนเพื่อนๆมาฉลองวันเกิด ที่ผับแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานของพวกผมไม่มากนัก เมื่อผมได้บอกกับเพื่อนๆร่วมงานครบทุกคนแล้ว บางคนก็ตอบตกลง บางคนก็ติดธุระมาไม่ได้ อย่างน้อยๆพวกเขาก็อวยพรผมในวันเกิดที่จะครบในตอนเที่ยงคืนของวันนี้ ประจวบเหมาะกับการที่พวกเราจะหยุดในวันอาทิตย์พอดี เมื่อพวกเราทำงานจนเสร็จ นัดหมายเจอกันตามเวลาที่ผับเรียบร้อยแล้ว ผมก็เดินทางกลับบ้านเพื่อไปเตรียมตัวฉลองงานวันเกิด ของตัวผมเอง เมื่อแม่และพ่อได้รู้ว่าผมจะไปฉลองวันเกิดในค่ำคืนนี้ท่านทั้งสองก็ห้ามผมไว้ เอกวันนี้อย่าไปฉลองเลยนะลูกอายุ ยี่สิบห้า เป็นวัยเบญจเพส ให้ผ่านคืนนี้ไปก่อนได้ไหมลูก เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุถึงเนื้อถึงตัวนะลูก เมื่อผมได้ฟังพ่อกับแม่พูดจบผมก็บอกกับพ่อกับแม่ว่า แม่เชื่ออะไรไม่เข้าเรื่อง นี่มันยุคไหนแล้ว เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์เขาไปไกลมากแล้ว พ่อกับแม่ยังเชื่อเรื่องไสยศาสตร์พวกนี้อยู่อีกหรือ เอกไม่เชื่อหรอก แล้วผมก็คว้ารถมอเตอร์ไซค์คู่ใจขับออกไปหาเพื่อนร่วมงานทันที เมื่อผมขับไปถึงผับแห่งหนึ่งที่พวกเรานัดกัน เพื่อนๆก็เริ่มทยอยเข้ามาตามนัด จนครบทุกคน เราก็สนุกสุดเหวี่ยง ทั้งดื่มทั้งเต้นจนเวลาเกือบใกล้ถึงเที่ยงคืน เพื่อนๆก็เริ่มเซอร์ไพรส์ผมด้วยการเอาเค้กและปักเทียน เพื่อที่จะให้ผมเป่าและอวยพรให้กับวันเกิดของตัวผมเอง เมื่อเวลาเที่ยงคืนตรง นักร้องบนเวทีก็เงียบลง ไม่นานมากนักร้อง ก็เริ่มร้องเพลง Happy Birthday ให้กับผมพร้อมคนในผับอวยพรผมต่างๆนานาผมได้ยินก็ใจฟู นี่แหละชีวิตผมอุทานเบาๆ เมื่อการอวยพรจบลง ผมและเพื่อนๆสนุกสุดเหวี่ยงกันอีกครั้ง จนเวลาใกล้ร้านจะปิดทุกคนก็เริ่มแยกย้ายกันกลับบ้าน ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาในงานของผมวันนี้ เมื่อผมบอกลาเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อย ผมก็เดินทางกลับด้วยอาการมึนเมา ผมพาตัวเองคล่อมรถแล้วขับออกไป สายตาของผมพรากมัว มึนมองถนนไม่ค่อยชัด พยายามตั้งสติแต่ก็คุมสติไม่ค่อยจะอยู่ ขับรถเต็มถนน เซไปเซมาด้วยความอยากไปให้ถึงบ้านให้เร็วที่สุด ผมจึงบิดรถมอเตอร์ไซค์อย่างเร็ว ด้วยบรรยากาศในช่วงนี้มันก็ประมาณตีสองกว่าๆ มีลมพัดกระทบหน้าและร่างกายทำให้ผมรู้สึกได้ว่าเย็นไปทั่วทั้งตัว ผมพยายามเพ่งสายตาไปที่ถนนเพื่อที่จะประคองสติให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะขับรถให้ถึงบ้าน แต่เมื่อมาถึงทางโค้งหักศอกตรงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ ของถนนเส้นนี้ ไม่ทันไรผมเหมือนเห็นคนวิ่งตัดหน้ารถของผม ด้วยความเร็วมันทำให้ผมตกใจกำเบรกหน้าและเบรกหลังพร้อมๆกัน ผมคุมการทรงตัวของรถไม่อยู่ ผมกับรถมอเตอร์ไซค์ล้มลง คว่ำหลายตลบจนร่างของผม กระเด็นออกมาจากรถ แล้วกลิ้งไปอยู่บริเวณเลนซ้ายของถนน ผมขยับตัวไม่ได้ หัวของผมมึนไปหมด หูของผมอื้อ วินเวียน ร่างกายและใบหน้าของผมเต็มไปด้วยบาดแผล ผมนอนอยู่ตรงนั้นหลายนาที จนมีคนขับรถผ่านมาเจอผมที่นอนอยู่ข้างทาง เขาจึงพาผมไปส่งโรงพยาบาล เมื่อผมไปถึงโรงพยาบาล บุรุษพยาบาลรีบวิ่งเข้ามาหาผมทันที เพื่อที่จะพาผมไปห้องฉุกเฉิน แต่ทว่า บุรุษพยาบาลได้หันมาถามกับหัวหน้าของเขาว่า พี่เตียงรถเข็นไม่พอเอายังไงดีครับ หัวหน้าหันไปบอกกับบุรุษพยาบาลว่า งั้นเอารถวีลแชร์ให้น้องเขานั่งไปก่อน รถวีลแชร์เหลือแค่คันเดียวพี่ จะเอาคันนี้จริงๆหรอ บุรุษพยาบาลได้ตอบกับหัวหน้าของเขา หัวหน้าบุรุษพยาบาลเงียบไปสักพัก แล้วเดินไปที่รถวีลแชร์คันนั้น พร้อมกับยกมือไหว้ แล้วก็เข็นออกมาให้ผมนั่ง ผมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แต่ก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ เพราะร่างกายของผมมันเจ็บและจุกไปหมด บุรุษพยาบาลคนนั้นก็พาผมมานั่งที่รถวีลแชร์คันนี้ทันที รถวีลแชร์เป็นรถเข็นเก่าๆ ที่มีสนิมขึ้นตามสีลวดล้อรถประปรายเหมือนรถวีลแชร์ทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจคือ รถวีลแชร์คันนี้มันมีพวงมาลัยแขวนไว้อยู่ตรงราวจักร เป็นดอกมะลิเก่าๆดอกของมันแห้งจนออกเป็นสีน้ำตาล บ่งบอกว่าดอกมะลินี้อยู่มานานมากแล้ว ที่ทำให้ผมแปลกใจที่สุดคือรถวีลแชร์คันนี้ มีธูปปักอยู่เป็นธูปที่ใช้แล้ว อยู่ตรงช่องล็อกด้านหลังของล้อรถวีลแชร์ เมื่อบุรุษพยาบาลเข็นผมไปที่ห้องฉุกเฉิน หมอได้เข้ามาดูอาการของผม แล้วทำแผลตามกระบวนการการรักษาเบื้องต้น เมื่อนายแพทย์สั่งให้บุรุษพยาบาลคนนั้นเข็นรถวีลแชร์ที่ผมนั่ง ให้ไปจอดอยู่ตรงมุมเกือบถึงทางลาดลงของห้องเพื่อที่จะรอเอ็กซเรย์ ผมได้แต่สงสัยว่า ทำไมคุณหมอไม่ให้ผมไปนอนที่เตียง ผมได้แต่คิดในใจ ผมได้พูดกับตัวเองเบาๆว่า วันนี้มันเป็นวันอะไรของกูวะเนี่ย เวลาได้ล่วงเลยไปเกือบครึ่งชั่วโมง ผมเผลอหลับไปชั่วขณะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเจ็บปวดไปทั่วร่างกาย ผมเหมือนโดนคนขี่ที่คออยู่ตรงระหว่างไหล่ มันทั้งหนักพร้อมกดทับแผลของผม เมื่อผมตวาดสายตาไปด้านบนศีรษะ มองไปยังเพดานของห้อง ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่ง สายตาของผมได้มองเข้าไปที่กระจกประตูอัตโนมัติ ที่อยู่ทางด้านหลังของห้องฉุกเฉิน ปรากฏว่า มีชายคนหนึ่งรูปร่างผอม เนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผล มีสายน้ำเกลือและสายท่อเจาะเต็มไปทั้งตัว มันนั่งอยู่ระหว่างบ่าและคอของผม เมื่อผมเห็นดังนั้นทำเอาผมสะดุ้งผวาหวาดกลัว อยากจะกระโดดออกจากรถวีลแชร์คันนี้ทันที แต่ผมขยับตัวไม่ได้ ใครจะไปเชื่อว่าเมื่อผมเห็นเงาในกระจก ผู้ชายคนนั้นค่อยๆ ก้มมองมาหาผม ผมพยายามที่จะลุกแต่ก็ทำไม่ได้ ลุกไม่ไหว เมื่อผมชำเลืองมองไปที่เงาประตู ผู้ชายคนนั้นค่อยๆเอาหน้าของมันเอื้อมลงมาที่หน้าของผม ผมตัดสินใจค่อยๆมองไปด้านบนศีรษะที่มีผู้ชายปริศนาคนนั้น นั่งอยู่ที่บ่าของผม ไม่ทันที่ผมจะเงยหน้ามองด้านบนสุดของเพดาน ทันใดนั้นเอง หน้าของผู้ชายคนนั้นโผล่หน้ามาหาผมทันที โดยที่ผมไม่ทันจะตั้งตัว หน้าของมันเกือบมาติดใกล้หน้าของผม แล้วมันก็พูดกับผมว่า รถวีลแชร์ของกู มึงไม่มีสิทธิ์จะมานั่งรถของกู ใบหน้าที่ผมเห็นเป็นใบหน้าอันสยดสยอง เต็มไปด้วยบาดแผลที่แห้งติดกระดูกดวงตากลมโต สีของดวงตาขาวอมเขียวเหมือนกำลังจะเน่าเปื่อย มันค่อยๆปรากฏร่างที่นั่งทับบนคอบ่าไหล่ของผมเริ่มชัดเจนขึ้น จู่ๆมันก็เหวี่ยงตัวเอง เพื่อให้รถเข็นเคลื่อนที่ ผมพยายามเอามือดึงเบรกรถเข็นเพื่อไม่ให้มันขยับ ผมดึงสุดชีวิตเท่าที่ผมจะทำได้ ผู้ชายคนนั้นก้มมาพูดกับผมอีกครั้งว่า ของของกู ออกไป นี่มันเป็นของกู รถกู กูจะทำให้มึงออกจากรถวีลแชร์ของกู แล้วมันตะโกนร้องด้วยความโกรธเหมือนคนสติไม่ดี มันพยายามเบี่ยงตัวเองเพื่อให้รถวีลแชร์คันนี้ไหลลงตรงทางลาด ใครจะไปเชื่อผีผู้ชายที่ห่วงรถวีลแชร์คันนี้ มันค่อยๆพลิกตัวเองมาอยู่ทางด้านหน้าของผม แล้วค่อยๆขยับตัวลงมานั่งด้านหน้า อยู่ตรงระหว่างตักของผม แล้วมันค่อยๆเงยหน้ามองมาที่ผม แล้วพูดตะโกนใส่หน้าของผมว่า มึงอยากได้ มึงก็มาอยู่กับกู ผมเห็นและได้ยินดังนั้น ทำให้ตัวของผมช็อก ไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้เลย มันเหวี่ยงผมพร้อมกับรถวีลแชร์ถลายลงมา ร่างของผมกระเด็นตกลงมาอัดกับกำแพง ที่เป็นมุมเลี้ยวโค้งทางที่จะลง เมื่อหมอและบุรุษพยาบาลได้เห็นผมกับรถวีลแชร์พุ่งลงตรงทางลาด พวกเขาจึงรีบวิ่งมาดูผมทันทีด้วยความตกใจ ผมได้รับการรักษาใช้เวลาเกือบสองเดือน ก็เริ่มดีขึ้นผมเลยไปสอบถามกับบุรุษพยาบาลว่า รถวีลแชร์คันนี้เคยมีเจ้าของหรือเปล่า บุรุษพยาบาลถึงกับอึ้งว่าผมรู้ได้อย่างไร ผมจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้บุรุษพยาบาลฟัง เมื่อบุรุษพยาบาลได้รับฟังเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่า เขาจึงบอกกับผมว่า รถวีลแชร์คันนี้เมื่อก่อนเคยเป็นของคนไข้รายหนึ่ง ซึ่งแกมีนิสัยเป็นคนที่หวงของของแกมาก จะไปไหนมาไหนก็ต้องมีรถวีลแชร์คันนี้คู่กายเสมอ จนกระทั่งแกได้เสียชีวิตลงญาติญาติจึงบริจาครถวีลแชร์คันนี้ให้กับทางโรงพยาบาล แต่ที่แปลกคนไข้หรือใครจะใช้บริการรถวีลแชร์คันนี้ ทุกคนจะเจอเรื่องแปลกๆ เช่น บางคนก็ตกจากรถวีลแชร์โดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนก็เห็นรถวีลแชร์เลื่อนได้เองเหมือนมีคนกำลังใช้มันอยู่ บางที่บุรุษพยาบาล ที่เคยเข้ากะดึกเห็นเหมือนมีร่างดำๆมานั่งอยู่บนรถเข็นวีลแชร์คันนี้ เมื่อทุกคนเห็นสิ่งแปลกๆของรถวีลแชร์คันนี้ เลยไม่กล้าที่จะเอารถวีลแชร์มาใช้กับผู้ป่วยอีกเลย จนกระทั่งเป็นเหตุสุดวิสัย ในวันที่ผมเกิดอุบัติเหตุรถวีลแชร์ที่ไม่กล้ามีคนเอามาใช้ เพราะวันนั้นรถวีลแชร์ของทางโรงพยาบาล ถูกนำไปใช้งานจนหมด เหลือเพียงวีลแชร์สยองขวัญคันนี้ ที่ผมได้ใช้บริการ แถมมาเจอเรื่องขวัญผวาแบบนี้อีก จากนั้นพ่อแม่ของผมก็พาไปสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อ หลังจากเหตุการณ์นี้ผมก็ไม่เคยที่จะกล้านั่งรถวีลแชร์ ของโรงพยาบาลไหนอีกเลย ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องราวลึกลับและความสยอง เรายินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่โลกของเรา กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา เราจะสอดแสวงหาเรื่องราวหลอนๆมาฝากเพื่อนๆ ติดตามได้เลยครับ